สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ผมจะมาทำการไต่ rank ให้มันขึ้น rank Legend นะ ตอนนี้ผมก็ rank S1 ระดับ 4 ดาวนะ ก็คืออีกแค่ดาวเดียวเนี่ยก็จะขึ้น rank Legend แล้ว เซตที่ผมจะเล่นก็เป็นเซตนี่เลยนะ RPK ติดโล่แล้วก็เซต T6 เพื่อความได้เปรียบในการยิงศัตรูนะงั้นก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอเค ในเกมนี้ผมอยู่ใน map Northridge ผมลืมบอกไปว่าผมจะเล่นใน map กิจกรรมนะ แบบกิจกรรมเนี่ยมันจะทำการสุ่มแผนที่มีพื้นที่ไร่ Northridge อะไรอีกนะคลังแสง อีกอันนึงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าแบบไหน แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนแฮะ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนแฮะ เอย ด้านล่างมีไหมอุ้ยเดี๋ยว เพื่อน เอ๊ะ ด้านหน้าไม่เอ้า เพื่อนเรา <laughs> เสียง น่าจะเป็นเสียงนี่ไงแห้งไปแล้วนะ เพื่อนเราแห้งไปเรียบร้อยไม่รู้ว่าโดนอะไรด้วยเสียงเงียบมากๆเลยเอ้ย <laughs> เรียบร้อย เซตน่าจะใหญ่แน่ๆเลยอ่ะ โดนในคนเอ้ยไม่ใช่สิเพราะเสียงมันเงียบมากเพื่อนไม่น่าโดนคนนี้ยิงอุ้ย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  นี่แน่เลยผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อนเราน่าจะโดนฝั่งตรงข้ามยิงไหนไหนดูเซตคนนี้หน่อยสิ หมวก5 MPX กระเป๋า กระเป๋า24 rank Legend ถ้าเรายิงคนที่ rank สูงกว่าตัวเองเนี่ยเราจะได้แต้ม rank สูงนะเราจะได้แต้ม rank เยอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยิง rank Legend แค่คนเดียวเนี่ยผมจะ ขึ้น rank up เลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรอดูตอนท้ายเกมนะ อันนี้ก็โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวนะใส่หมวกฮะมียาแดงด้วยใส่หมวก5เกาะ4 <laughs> แสดงว่าคนนี้เน้นเอามากันหัวอย่างเดียวนะ ผมไม่กล้าเก็บนะ ผมคิดว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะโดนอะไรสักอย่างที่มันเป็นเก็บเสียงอะ ยิงตายแน่ๆล่ะ ต้องมาผมว่าเขาต้องมา แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาตอนไหน ขึ้นด้านหน้านี้ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง <laughs> โอ้โห เสียงน่ากลัวมากเลยนะไม่รู้ว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วจะวูบตอนไหน ไม่มานะไม่มาไม่มาแต่มีคลื่นด้านหน้าตอนที่เราเล็งไปก่อนหน้านี้ด้วย กระสุนใช่กระสุนเนี่ยผมใช้เป็นกระสุน5นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้หมวก5เนี่ยน่าจะโดนทีเดียว <laughs> นอนเลย สบายใจนะได้ยิง rank Legend แต่ไม่รู้ว่าจะ rank up หรือเปล่า ยังไม่มานะ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ด้วย เนี่ย <laughs> เพื่อนหมายเลข3 <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นก็โดน น่าจะโดนยิงจากฝั่งตรงข้ามแหละผมคิดว่านะ ไม่มีทางที่จะ วิ่งตรงสะพานมาแล้วเพื่อนเราจะไม่รู้โอ้โหเดี๋ยวนะกระสุน3 <laughs> ยิงเราไม่เข้าหรอกนะ กระสุน3เราใส่ที6เนี่ย เฮ้ย ใช่ปะไม่อุ้ยโอ้โหเสียง <laughs> มีเสียงเมื่อกี้มีเสียงคนโดนยิงจากข้างนอกด้วยนะ เพื่อนนี่ติ๊กบอกเพื่อนก่อน เงียบมากเลยอะ ไม่ใช่ว่าในแบบนี้มีแค่2ตี้นะแล้วก็ผมโชคดีมากเลยนะที่สุ่มมาได้ตี้4คนเนี่ยไอ้ระหว่างที่ผมกำลัง นั่งไต่แรงเนี่ยผมสุ่มได้ โอ้โหเดี๋ยว โอเคโอ้โห เมื่อกี้เสียงดังแก๊งเลยนะโล RPK กันไว้ได้ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อันนี้รอยเท้า วิ่งกลับเหรอแมวไม่ไปดีกว่า เมื่อกี้เขาเล่นปืนอะไรวะ <laughs> เสียงดังแก๊งเลยนะ <laughs> โล RPK เรากันไว้ได้ แล้วเมื่อกี้ เขาอยู่ตรงขอบสโคปพอดีเลยนะผม เลยไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้เป็นหมวก หมวกเขียวหมวกกับลิน <laughs> โล RPK กันไว้ได้พอดี แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่รู้เอ้ยแต่ทำไมเขายิงใส่ผมนัดเดียว sniper เหรอ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมอัดยาให้พร้อมเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยเสียงฟันด้านล่าง เดี๋ยวอัดยาให้พร้อมแล้วเดี๋ยววิ่งลงไปดูด้านล่างหน่อยดีกว่าผมไม่รู้ว่าเขาโดดลงไปด้านล่างหรือเปล่านะ น่าจะต้องไปไล่ดูด้านล่างเผื่ออาจจะเจอ เปียวเปียวเปียว ผมว่าใช่ว่ะ <laughs> ผมว่าใช่ว่ะเขาน่าจะอยู่ด้านล่าง อยู่ไหน อยู่ไหน โอเคอันนี้ทางตันนี่ว่ะเดี๋ยวเรา เจ๊โอเคไม่เจอนี่เราต้องอ้อมมาตรงนี้ นี่ไงมีคนตายห้องนี้เปล่า ว่าไงไม่มีแฮะ ตรงเนี้ยไม่มีอันนี้มันบอทที่อยู่ด้านนอก เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ด้านนอกก็ไม่น่าใช่นะ ในห้องนี้เหรอ ไม่มีแฮะ โอ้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 ยมึนมึนมึน <laughs> ผมมึนนะ มึนมึนกับหมวกของหมวกหกอันนี้แหละมันมีขอบดำๆไง <laughs> ไม่ชินเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้เล่นหมวกนี้ เว้นแต่ว่ามาเนี่ยแหละมาไต่แรง หยุดหยุดหยุดเจ้าบอท นายยิงเราไม่เข้าหรอกเราก่อหก เฮ้ยอ๋อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนกินยาน้ำนะ ก็เป็นเพื่อนเรา เดินมาด้านหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นบอทแหละไม่น่าใช่คนหรอก จริงปะ <laughs> จริงปะ โอเค บอทจริงด้วย เก่งเก่งเก่ง <laughs> เก่ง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  เฮ้ยไปไปมาผมชักจะเริ่มติดใจโล่ RPK แล้วแฮะ skin RPK อันนี้ก็ ของ ในคลิปที่แล้วนะที่ผมทำการแลกมาจากตู้เกิร์ลฟอนไลน์ใช่ โอเค แล้วก็ ในตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยคือ ตีหนึ่ง นะ ถ้า ทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็ว่าน่าจะ 1:30หรือไม่ก็ 2:00ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะเกมนี้มันจะปิดเซิร์ฟตอน 6 โมงเช้าก็ถ้าใครมาดูตอนนี้แล้วยัง เล่นได้ กำลังปั่น rank อยู่อ่ะก็รีบๆเลยนะครับ <laughs> เกมมันกำลังจะอัพ patch พรุ่งนี้แล้วนะไม่ใช่สิต้องบอกว่า 6 โมงเช้าสิใช่โอ้ยโลแตก โลแตกแล้ว เกมมันจะอัปเดต patch 6 โมงเช้า แล้วก็พวกตู้อะไรพวกนี้ก็จะหมด ตู้เกิร์ลฟอนไลน์ก็จะไปด้วยเช่นกัน ไม่โดนแฮะ ก็นะ ไอ้หมอนี่คนเดิมแน่ๆเลยอ่ะ ผมว่าคนเดิมนะ สเต็ปเยอะจริงๆเจ้าหมอนี่จะพยายามเก็บศพเพื่อนเราให้ได้แน่ๆเลยผมคิดว่านะ เพราะว่ามันย้อนมาอยู่อย่างนี้เนี่ย มันต้อง หิวของ <laughs> ผมว่ามันน่าโอ้ไม่เข้าSVD เหรอ อุ้ย โหย <laughs> เอ้ยโอ้โหสเต็ปเยอะจริงๆไอ้หมอนี่ ออกมา โอเคโอ้ย <laughs> นี่ไงจุดจบคนหิวและเขาไม่รู้เหรอว่าผมใส่ T6 ผมว่าเขาน่าจะเห็นตัวผมนะ ยังจะกล้าเล่นด้วยแฮะไหนดูซิพ่อหนุ่ม SVD อ้าวไม่ใช่แฮะ M24 M24 <laughs> ผมว่าน่าจะกระสุน4ผมคิดว่าน่าจะกระสุน4แน่ๆเลยแรง S แรงเดียวกับผมนะแรง S ก็น่าจะได้แต้มปานกลางนะไม่เยอะมาก เซตบัตรแน่ๆเลย <laughs> ผมว่าเป็นเซตบัตรแน่ๆเลยนะ M24 เนี่ยเซตบัตรไอ้บัตรม่วงอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเซตบัตรม่วงแน่ๆ <laughs> เลือกไปถูกเลยว่าจะเก็บอะไรอ๋อแล้วก็นี่โอเค เดี๋ยวนี้ดีนะ ระบบในแพทนี้ดีถ้าเรากดเก็บของแล้วเราจัดกระเป๋าได้ไม่ดีสักเท่าไหร่อ่ะมันก็จะทำการเรียงของในกระเป๋าให้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเรียงของในกระเป๋าที่มันซ้อนให้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเราอยู่ถืออยู่กระเป๋าเดียวอ่ะแล้วเราจัดเรียงได้ไม่ดีเท่าไหร่พอเรากด double click ของก็จะจัดเรียงให้อัตโนมัตินี่ไง ก็ตอนนี้ยิงได้มา2คน ผมว่าผมสบายใจแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้น Legend หรือเปล่า rank Legend เนี่ย หลังจากที่เราขึ้น rank Legend ได้ มันก็จะไม่ร่วงลงมานะ มันก็จะทำภารกิจได้ง่ายขึ้น แต่ภารกิจของ rank Legend เนี่ยผมว่าผมน่าจะทำไม่ทันแน่ๆเลย ภารกิจของ rank Legend ที่จะได้เหรียญตา มันต้อง เข้าร่วมการบุกและถอนกำลังให้ได้ 20 เกม แล้วก็ทำการยิงทหารรับจ้างก็คือยิงผู้เล่นให้ได้ 30 คนมั้งผมไม่แน่ใจผมว่าผมมาอัดเกมตอนตีหนึ่งเสร็จทำคลิปเสร็จก็น่าจะตีหนึ่งครึ่งน่าจะทำไม่ทันแน่ๆเลยไม่งั้นต้องอดหลับอดนอนถ้าจะทำจริงๆ <laughs> แล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมคิดว่า ประสิทธิภาพการเล่นคงจะน้อยลง <laughs> เพราะงี้ผมถึงได้ใส่เซต6มายังไงล่ะ มาออกกันดีกว่า เวลาออกได้แล้ว10วิ ดูซิว่าเราจะทำการ ดูซิว่าเราจะขึ้น rank Legend ได้หรือไม่ ได้ยิงไป2คน Legend 1คน S 1คน สมบูรณ์แบบออกมาได้150,000ไม่รู้หรอกว่าเหลือผู้เล่นอยู่หรือเปล่า <laughs> ได้วิ่งอยู่แค่นี้นะกำจัด Legend 256โอ้นี่ไงขึ้น Legend แล้ว เรียบร้อย Mission complete rank Legend เรียบร้อย <laughs> นี่ก็เป็นครั้งที่2นะที่ผมได้ขึ้น rank Legend ตั้งแต่เล่นมา นี่เลยคนแรก <laughs> มานั่นไงจริงด้วยเข้าหัวนัดเดียวเลยนะ แล้วก็คนที่2ที่ step เยอะมาก ก็โดนหัว <laughs> ค่อยๆโผล่ก็โดนนะ เรียบร้อยตอนนี้ก็ขึ้น rank Legend แล้วเรื่องภารกิจของ rank Legend เนี่ยผม คิดว่าผมน่าจะทำเสร็จไม่ทันอ่ะ มันทำยากนะ มันต้องอย่างที่ผมบอกไปอ่ะก็คือถอนกำลังให้ได้20ครั้งแล้วก็ยิงผู้เล่นให้ได้30คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับใครที่กำลังไต่ rank ปั่น rank ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แบบสุภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ